ดิเอโก้ คอสตาครับมีแนวทางมีความคิดที่ชัดเจนมากและมีความดุดันก้าวร้าวก้าวแกร่งแล้วแต่คุณจะเรียกครับแต่มันเป็นวิธีการของเขาครับในการต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันต่อให้คนอื่นจะมองว่ามันดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบอันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นครับเขาก็แค่ใช้ชีวิตทุกวันหลังจากนั้นอย่างมีความสุขแบบฉบับด้วยแนวคิดวิธีการและก็ลักษณะนิสัยของตัวเองแบบนี้ครับนี่แหละครับดิเอโก้ คอสตาครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกรศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับกับผมจิตรกรศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ณตรงนี้เลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของอดีตกองหน้าเชลซีคนหนึ่งครับหลายๆ ครั้งที่เราเห็นนะครับว่าบรรดาซูเปอร์สตาร์หรือกองหน้าจากต่างชาติย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวครับเจอการรับน้องเล่นฟุตบอลหนักหน่วงหรืออะไรก็ตามแต่ยกเว้นคนนี้เอาไว้ครับหัวหอกเชื้อสายบราซิเลียนและสเปนิชครับนั่นคือดิเอโก้ คอสตาครับมีแนวทางมีความคิดที่ชัดเจนมากและมีความดุดันก้าวร้าวก้าวแกร่งแล้วแต่คุณจะเรียกครับแต่มันเป็นวิธีการของเขาครับในการต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันและวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับที่เขาไม่ได้สนใจครับว่าใครจะรักหรือเกลียดเขาเขาแค่ลงสนามไปเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ในวิธีการของเขานั่นคือการขับเคลื่อนตัวเองเพื่อเข้าสู่ปัญหาในสนามเนี่ยฮะแล้วก็มีรอยยิ้มหลังจบเกมเสมอครับดิโก้ คอสตาเนี่ยย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี 2014 ครับด้วยความหวังก้อนใหญ่ๆเลยครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายจากก่อนหน้านี้ครับถ้าเราจะนึกถึงกองหน้าตัวเป้าของเชลซีที่ประสบความสำเร็จดิเย ดร็อกบาอยู่ในระดับที่ต้องยอมคารวะเลยครับแล้วเชลซีก็พยายามตามหาครับตามหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาวัดรอยเท้าของดร็อกบาได้จนกระทั่งมาเจอกับคอสตานี่แหละครับณเวลาตรงนั้นนะครับเอาเข้าจริงคอสตาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นนักเตะอยู่ในระดับ World Class นะฮะแต่ว่าผลงานที่มันจับต้องได้ก็คือเป็นดาวซัลโวลาลิก้าของสเปนครับแล้วก็พาแอตเลติโกมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ของลีกสเปนได้ในปี 2014 ปาดหน้าบาร์เซโลนาในนัดสุดท้ายเลยครับแล้วก็มันเป็นจุดที่ทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาซึ่งในวันที่เขาเดินทางมาถึงลอนดอนครับที่อังกฤษครับมันมีเป็นสกู๊ปครับจากทาง BBC ครับโดยนักเขียนที่ชื่อว่าสตีฟวิลสันสตีฟวิลสันเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยครับว่าภาพลักษณ์ของคอสตานะครับจากที่เขาเคยเจอได้สัมผัสมาจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนที่ดู ดุดันอะไรขนาดนั้นครับเผลอๆนี่เป็นผู้ชายที่เงียบขรึมด้วยซ้ำไปเก็บตัวพูดน้อยสงบเยือกเย็นเหมือนมีความคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะมีรอยยิ้มออกมาหน่อยแต่ก็น้อยครับวิลสันเขียนต่อไปอีกครับว่าแต่พอได้ไปรู้ปูมหลังของคอสตานะครับเขาก็ได้คำตอบครับว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงดูเงียบเหลือเกินพูดน้อยแล้วก็ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาเวลาอยู่นอกสนามมันเป็นเพราะว่าความยากลำบากจากวัยเด็กครับที่มันทำให้เขาเติบโตขึ้นมาในรูปแบบนั้นเหมือนเขาเก็บเรี่ยวแรงเก็บทุกอย่างเอาไว้ในตัวเพื่อจะไประเบิดเวลาลงสนามครับเรื่องราวคอสตาเราอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างครับเคยเป็นกระเป๋ารถเมล์เคยเป็นคนขายเสื้อผ้าเสื้อชุดแข่งฟุตบอลแบบก๊อปเกรด A อะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งที่บราซิลก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเขาเติบโตมาในครอบครัวใหญ่มากครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นลูกคนสุดท้องโอเคครับอาจจะได้การดูแลจากคุณพ่อคุณแม่เยอะกว่าพี่ๆนะฮะแต่ว่าการที่เขาต้องอยู่กับรุ่นพี่อีกหลายๆคนเนี่ยนะฮะมันก็เป็นธรรมดาของกลุ่มเด็กๆครับใครที่ตัวเล็กที่สุดใครที่อายุน้อยที่สุดก็มักจะโดนกลั่นแกล้งนะฮะซึ่งคอสตาก็เป็นแบบนั้นครับตัวก็เล็กกว่าสู้ก็ไม่ได้เกิดทีหลังนะฮะร้องไห้ทุกวันเพราะสู้ไม่ได้จนกระทั่งเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับนี่คือความคิดสมัยเด็กๆนะฮะเขาแค่คิดว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยจะมามัวให้คนอื่นมากลั่นแกล้งหรือทำร้ายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มันไร้เหตุผลครับเพราะฉะนั้นคุณต้องตอบโต้บ้างนั่นคือนาทีที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดเขาเลยครับและเขาก็กลายเป็นนักฟุตบอลอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้วิธีการสู้กลับวิธีการตอบโต้วิธีการเอาคืนนะฮะเขาเอามาใช้ปรับในชีวิตของการเป็นนักฟุตบอลซึ่งพอเติบโตมาเนี่ยคอสตาก็รูปร่างสูงใหญ่บึกบึนนะฮะก่อนจะมาเริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังในตอนอายุ13 ปีซึ่งจะว่าไปก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าสไตล์การเล่นครับที่มันดุเดือดเลือดพล่านเนี่ยนะฮะทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังบางครั้งบทจะดีก็ดียิงไงก็เข้าแต่บางครั้งก็มักจะโดนใบแดงหรือแบบ ในศัพท์ในวงการฟุตบอลที่เราเรียกว่าแบบเสียค่าโง่ฮะอยู่ๆก็โดนอะไรแบบนั้นสิ่งที่มันยืนยันก็คือเขาไม่ได้สร้างบุคลิกของตัวเองขึ้นมาแบบนั้นครับแต่มันเป็น mindset ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็ยึดถือเพื่อนร่วมรุ่นของเขาครับคนหนึ่งครับชื่อว่าแชร์เนี่ยเตะบอลมาด้วยกันสมัยเด็กแล้วก็เข้าไปเล่นในทีมชุดU15 ของสโมสรท้องถิ่นครับชื่อว่าบาร์เซโลนา SP อยู่ในเมืองเซาเปาโลและเขาก็ใช้ความแข็งแกร่งความดุเดือดของตัวเองเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นไปจนกระทั่งได้ค่าจ้างเดือนละ100 ปอนด์แต่ก็ประมาณสัก 4,500 บาทประมาณนั้นครับแชร์ก็เล่าว่าคอสตากำลังไปได้สวยเลยครับกำลังเติบโตขึ้นมาแล้วมีโอกาสที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มนะครับแต่จู่ๆก็โดนแบนไป4 เดือนครับเหตุผลเพราะว่าไปเอาคืนนักเตะฝั่งตรงข้ามครับไปตบคว่ำเลยครับแล้วก็ผลักกรรมการครับที่ตัดสินไม่ค่อยถูกใจเขากรรมการนี่ล้มหัวขมำเลยนะโดนแบนไป4 เดือนครับซึ่งนั่นแหละครับคือตัวตนของดิเอโก้ คอสตาเขาเคยเปิดเผยสมัยเด็กๆครับว่าพร้อมจะสู้กับทุกคนมาเถอะนะฮะแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แต่ผมเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้ครับถ้าแพ้ กลับบ้านไปมันจะอารมณ์เสียครับแล้วก็คิดจะทำยังไงให้กลับมาเป็นผู้ชนะให้ได้คอสต้าถึงขั้นยอมรับว่าไม่ต้องมาเรียกร้องความเคารพต่อฝั่งตรงข้ามจากเขา เขาไม่เคยสนใจในเรื่องนี้ครับเขาแค่ลงไปและทำลายล้างคู่แข่งให้ได้ สิ่งที่มันประมวลผลออกมาครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นคอสตาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยคนละอย่างกับนักเตะเยาวชนที่อยู่ในศูนย์ฝึกของสโมสรต่างๆ ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในสโมสร ได้เติบโตในศูนย์ฝึกเยาวชน มันก็จะมีการสอนในเรื่องนอกสนามครับเรื่องระเบียบวินัยเรื่องการวางตัวเรื่องการพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่ สอนให้เติบโตขึ้นมาได้ แต่เขาไม่มีครับเขาสู้มาด้วยตัวเอง สู้ในข้างถนนสู้ด้วยอาชีพการงานเลยก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวของเขาคือลงสนามไปแล้วต้องชนะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตามแต่ ต้องยิงประตูให้ได้ เพื่อให้ทีมเป็นผู้ชนะ ถ้าใครจะมาเตะเขาเขาก็เตะคืน ถ้าใครจะมากระแทกศอกใส่หน้าเขาเขาก็พร้อมที่จะเอาคืน เช่นกันครับ ถ้าใครจะมาแบบถ่มถุยน้ำลายใส่เขาไม่ต้องสนใจครับเขาเอาคืนแน่นอนคอสตาบอกมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอเพราะเขาเติบโตมาแบบนั้นครับการต่อสู้เดินทางมาถึงเล่นในลีกของโปรตุเกสครับกับสโมสรบราก้านะฮะแล้วก็อีกหลายทีมในสเปน แล้วเขาก็เป็นแบบนั้นมาเสมอครับจนกระทั่งมาที่เชลซีเนี่ยแหละครับอย่างเราเกริ่นไว้ตอนต้นครับว่าเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นเวทีใหญ่ครับมันเป็นเวทีที่พร้อมที่จะดับอนาคตนักเตะต่างชาติหลายๆคน แล้วเชลซีก็เป็นสโมสรใหญ่ครับมีระบบมีแบบแผนมีการควบคุมการดูแลการปกครองแบบ seniority รุ่นพี่รุ่นใหญ่รุ่นน้อง มีครบหมด มันเหมือนเป็นทางแยกเล็กๆครับว่าเขาจะต้องปรับตัวไหม เพื่อให้เข้ากับสโมสรใหม่และลีกใหม่ หรือจะเป็นแบบเดิมครับนั่นก็คือดุเดือดเลือดพล่าน พร้อมไฟทุกคน พร้อมทำลายล้างทุกคน และที่สำคัญก็คือการลงทุนของเชลซีในครั้งนั้นเนี่ยมหาศาลมากครับ จ่ายค่าตัวของคอสตานะครับ 32 ล้านปอนด์พร้อมค่าเหนื่อยอีก 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่คือ rate รายได้ที่สูงที่สุดในชีวิตของเขาครับ เขาต้องชั่งน้ำหนักให้ดีครับ หลายคนก็กังวลครับว่ามาแล้วคงจะไปได้ไม่รอดมั้ง เดี๋ยวก็ตะบะแตกไปไล่เตะโดนใบแดงนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่คนที่มั่นใจในตัวเขาคนแรกคือใครรู้ไหมฮะโชเซ่มูรินโญ่ครับ เพราะมูรินโญ่เป็นคนที่ดึงตัวคอสตามาอยู่กับเชลซีมูรินโญ่บอกว่าซื้อเด็กคนนี้มาเนี่ยเพราะ character ที่ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมที่สุดแบบที่ผมต้องการ ยากมากๆครับที่คุณจะหานักเตะกองหน้าแบบเขาได้ คนที่เป็นนักสู้โดยสัญชาตญาณ คนที่รู้ว่าหากอยากได้สิ่งไหนแล้วต้องพยายามทำมันด้วยตัวเอง เขารู้ดีครับ เพราะตลอดทุกสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยนะไม่มีใครเคยให้เขา ไม่มีใครมาบอกว่าอ่ะคอสตาเอาไป เป็นเพราะเขาครับทำได้ด้วยตัวเองครับ นั่นคือสิ่งที่มูรินโญ่เชื่อมั่นครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์ครับ เขามี backup ที่ดีก็คือกุนซือของเขาเอง แต่เวลาลงสนามมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของตัวเองฮะดุเดือดก้าวร้าว พร้อมเล่นนอกเกมตลอดเวลา ไม่ต้องมาเรียกร้องให้เคารพฝั่งตรงข้าม เขาไม่สนครับ ตรงไปตรงมา แล้วเขาก็ทบทวนครับว่า อะไรที่พาเขามาสู่ทีมใหญ่อย่างเชลซีได้ ก็คือไอ้ความเชื่อในตัวเองแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เขาเปลี่ยนคอสตาบอกเลยครับว่า เป็นไปไม่ได้ครับเขาชอบด้วยซ้ำไปกับการที่ได้เห็นเกมมันดุเดือดครับคอสตายอมรับว่าหลงรักในบรรยากาศที่มันครุกรุ่นแบบนั้นครับวันไหนที่เกมมันดูราบเรียบเล่นแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าถึงจุดหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะจุดไฟให้กับตัวเองครับจะยอมเป็นอะไรก็ตามแต่จะยอมเป็นนักเตะชั้นเลวในสายตาของคู่แข่งไม่เป็นไรครับคุณเตะผมได้ผมก็เตะคุณได้แล้วทุกอย่างมันก็สู้กันไปโดยที่ไม่มีอะไรติดค้างกันจบเกมก็คือจบไม่มีเรื่องมีราวเอาไปคิดต่อนอกสนามโกรธเคืองไม่มีครับทุกอย่างให้มันจบอยู่ในสนามและผลงานมันก็ออกมาร้อนแรงครับคอสตากับเชลซีในปีแรกนะฮะเขายืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีตัวสนับสนุนอย่างตอนนั้นก็คงจะเป็นเชสฟาเบกัสครับที่กำลัง top form เหมือนกันเล่นเข้าใจรู้ใจซึ่งกันและกันบอลจากฟาเบกัสจากกลางขึ้นมาถึงคอสตาจบด้วยการยิงประตูเสมอและแฟนๆก็เริ่มยอมรับครับว่านักเตะของเขามันเป็นแบบนี้ครับแต่เขาก็สู้เพื่อทีมเขาก็สู้เพื่อยิงประตูให้ได้ ซึ่งกับการเป็นกองหน้าของสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกบางทีคุณก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายขอแค่ทำงานของตัวเองให้มันลุล่วง เป็นดาวยิงที่ได้รับการยอมรับจากแฟนบอลของตัวเองคอสตาบอกแค่นี้พอแล้วครับและที่สำคัญคือมันเปลี่ยนโฉมครับเปลี่ยนรูปโฉมของเชลซีไปเลยครับจากที่เคยถูกล้อเลียนว่าเป็นสิงห์สำอางบ้างเล่นแบบไม่ค่อยมีลูกดุดันอะไรบ้างนะครับแต่พอมีคอสตาเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเจอความสมดุลภายในตัวเองครับแล้วแฟนเชลซีก็ลิงโลดมากๆครับมีความสุขกับการที่มีคอสตาเป็นกองหน้าตัวเป้ายกเว้นแฟนทีมอื่นครับทุกครั้งที่เขาไปเล่นที่สนามอื่นทีมออกไปเยือนนะฮะมันจะมีเสียงเพลง ล้อเลียนเย้ยหยันด่าทออยู่ตลอดเวลาเพราะด้วยบุคลิกของเขาเป็นแบบนั้นครับแต่ถามว่าคอสตาสนใจไหมไม่ครับครั้งหนึ่งครับในการไปเยือนที่เอเวอร์ตันหลังจบเกมเนี่ยนะฮะโรเบโต มาร์ติเนสครับกุนซือของเอเวอร์ตันในยุคนั้นนะออกมาต่อว่าดิเอโก้ คอสตาแบบหนักหน่วงมากเพราะในเกมนั้นเนี่ยคอสตามีปัญหากับชิมุสโคแมนครับแบ็คขวาของเอเวอร์ตันด้วยการเข้าไปเยาะเย้ยหลังจากที่โคแมนนั้นทำพลาดทำบอลเข้าประตูตัวเองมาร์ติเนสบอกนี่คือนักเตะที่ไม่เคยเคารพฟุตบอลอังกฤษเลยแม้แต่น้อยน่ารังเกียจมากๆแต่ก็อย่างที่รู้กันครับถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นก็คือไม่เคยแผ่วครับมาเถอะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพจับหรือการตัดสินจาก VAR เยอะหน่อยเพราะสิ่งที่คอสตาทำเนี่ยโอ้โห มันมีสื่อก็คือ 442 ครับบันทึกไว้เลยครับว่าอัดหน้าปาโบ ซาบาเลต้าของแมนซิตี้กระแทกมาร์ตินสเคอร์เทลจนคิ้วแตกตะโกนเยาะเย้ยใส่หน้าของชิมุสโคแมนตบหน้าโรลองกรอสเซียนี่กองหลังของอาร์เซนอลอันนี้ที่แบบจำได้นะเอาแบบคร่าวๆนี่คือผลงานของดิเอโก้ คอสตาครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขาเหมือนจะภาคภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองเป็นคนแบบนั้นด้วยความดุเดือดด้วยความก้าวร้าวพาตัวเองมาถึงจุดตรงนี้ได้นั่นคือเหตุผลว่าทุกครั้งที่เวลาไปเล่นทีมเยือนครับเขามักจะโดนโห่ทุกสนามแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือการยอมรับจากแฟนบอลเชลซีมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลเชลซีนั้นปรบมือให้ดังที่สุดครับเวลาลงสนามเขากลายเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและนั่นคือการพิสูจน์ตัวเองครับว่า จงยึดถือในแนวทางของเราครับถ้าคุณเป็นคนแบบไหนแล้วสิ่งนั้นมันพาคุณเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองครับและคอสตาก็ยืนยันแบบนั้นทุกครั้งอีกหนึ่งแนวคิดที่มันน่าสนใจครับว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมันดูโอ้โหดุเดือดเหลือเกินมันมีอยู่คำพูดหนึ่งครับที่เขาพูดอยู่เสมอนั่นคือคำว่าอนาคตยังมาไม่ถึงครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นณปัจจุบันแม้ว่าเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษใบแดงติดโทษแบนแต่เขายืนยันครับว่าไม่เปลี่ยนแนวคิดและวิธีการเล่นของตัวเองหลายคนเคยพูดครับว่าถ้าคอสตามีความเคารพต่อคู่แข่งมากกว่านี้หน่อยหรือมีพฤติกรรมที่น่าเคารพมากกว่านี้หน่อยก็น่าจะก้าวขึ้นไปอยู่ระดับโลกได้ได้รับการยอมรับจากวงกว้างได้แต่คอสตาปฏิเสธเรื่องนี้ครับเขาไม่เคยสนใจเลยครับเขาไม่เคยต้องการจะเป็นแบบเดวิดเบคแฮมคริสเตียโนโรนัลโดเลโอเนลเมสซี่ไม่สนครับขอแค่ลงสนามไปแล้วก็เป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้เฉียบคมยิงให้ทีมชนะได้พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีเลิศเลอขนาดนั้นขอแค่ทำงานในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างดีเยี่ยมคอสตาก็โอเคแล้วครับเขาก็อยากเป็นคนเดิมแบบนี้แหละครับเป็นเด็กหนุ่มจากบราซิลเติบโตมาจากแหล่งเสื่อมโทรมแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จากสิ่งที่เขาพูดเราก็เห็นนะฮะว่าคอสตาก็เป็นแบบนี้ครับสุดขีดทุกเรื่องโหดก็โหดสุดขีดเดือดก็เดือดสุดขีดอารมณ์ร่วมในเกมก็สุดขีดเช่นเดียวกันครับเวลาดีใจก็บ้าคลั่งแบบสุดขีดเฉลิมฉลองแบบเราแทบไม่เคยเจอมาก่อนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ครับเกมนั้นเนี่ยเขายิงประตูชัยให้กับเชลซีชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหลังจบเกมครับโพสต์ลงในสตอรี่ใน Instagram ของตัวเองเฉลิมฉลองด้วยสไตล์การเต้นแบบฉบับคนบราซิลของเขาครับสไตล์แซมบ้าของเขาแล้วก็ในมือเนี่ยถือเบียร์สิงห์เนี่ยอยู่2ขวดครับดื่มตรงนั้นเลยครับตุ้มตามตุ้มตามกลายเป็นเรื่องฮือฮาครับเพราะว่ามันไม่เคยมีนักเตะคนไหนกล้าทำแบบนี้ครับทุกคนตั้งคำถามต่อเลยครับว่าโอ้โหแบบนี้โดนแน่ๆแล้วณเวลานั้นนะฮะเทรนเนอร์ของเชลซีคืออันโตนิโอคอนเต้ซึ่งระเบียบวินัยแบบเนียบมากครับทุกคนต้องดื่มต้องกินอย่างที่นักโภชนาการกำหนดไว้ห้ามมีใครแตกแถวเด็ดขาดแต่ปรากฏว่าคอนเต้แบบผายมือให้เลยครับไม่มีปัญหา คอนเต้บอกไม่มีปัญหาครับถ้ามันอยู่ในอารมณ์แบบนั้นนะครับชนะสุดเหวี่ยงแล้วคุณอยากจะดื่มเครื่องดื่มหรือจะดื่มเบียร์สักขวด2ขวดแบบเย็นๆให้มันชื่นใจคอนเต้บอกไม่มีปัญหาครับบางทีมันอาจจะเป็นข้อดีในการฟื้นฟูร่างกายด้วยซ้ำไปคอนเต้เล่าต่อว่าผมรู้ครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ระเบียบวินัยแบบสุดๆมากแต่ผมก็รู้จักนักเตะของผมดีว่าพวกเขามีความเป็นมืออาชีพสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่มย่ามอะไรขนาดนั้นครับจะไปบอกว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอย่ากินอันนี้อย่าทำอย่างนู้นทุกคนรู้ดีครับว่าอะไรมันอยู่ในขอบเขตของตัวเองคอนเต้บอกผมไว้ใจในความเป็นมืออาชีพของลูกทีมของผมและเชื่อว่าเขาจะมีทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีขึ้นหลังจากนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่คอนเต้บอกไว้ครับคอสตาก็กลับมาแสดงความเป็นมืออาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมยิงซีซั่นนั้นไป 22 ประตู แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ฤดูกาลของเขาครับ อย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ไม่สามารถจะไปอยู่ในกฎอยู่ในกรอบอะไรตลอดเวลาได้ครับ ซึ่งคอสตาก็เขาเรียกว่าพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์แบบนี้ดีกว่า ในวันที่เขายังเป็นคนสำคัญอยู่ ยิงประตูได้อยู่ ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมจากแฟนบอลจากผู้จัดการทีม ทุกอย่าง happy ครับ แต่ถ้าอีกวันถัดมาเขาจะกลายเป็นคนที่ถูกจับตามอง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือไม่เป็นที่ต้องการของผู้จัดการทีม เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับคอสตาเป็นคนแบบนั้นครับระยะเวลาที่มัน top form ที่สุดกับเชลซีเนี่ยมันก็ค่อยๆ ลดระดับลงครับ และคอนเต้ก็เป็นประเภทอย่างที่เรารู้กันนะครับเถนตรงเชื่อมั่นในตัวเอง แนวคิดของผมถูกต้องเสมอ ถ้าใครรับไม่ได้ก็แยกทางกันไป ในวันที่เขาต้องออกจากเชลซีนะครับคอสตาเล่าให้ฟังว่ามีข้อความส่งมาจากคอนเต้แล้วก็บอกตรงๆครับว่าซีซั่นนี้คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของผมนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสมีข้อเสนออะไรเข้ามาสามารถตัดสินใจได้เลย ถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมฉันโดนลดทอนความสำคัญไม่ให้เกียรติกันซึ่งกันและกันหรืออะไรก็ตาม แต่คอสตาให้สัมภาษณ์ตอบโต้เพียงแค่ว่าโอเคครับแม้ว่าผมจะมีสัญญาอยู่กับเชลซีแต่ถ้าผู้จัดการทีมบอกแบบนั้น ก็แค่ต้องย้ายออกไปครับแค่นั้นเลยครับแล้วมันก็ค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆครับหลังจากที่ออกจากเชลซีเขาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกเลยครับกลับมาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดสโมสรที่เขาผูกพันเหลือเกิน แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีข้อเสนอมากมายนะครับจากไชนีสซูเปอร์ลีกที่จีนครับที่พร้อมจ่ายเงินมหาศาลจากลีกตะวันออกกลางครับแน่นอนครับเงินมหาศาลเช่นกัน ซึ่งถ้าเขาไปที่จีนไปที่ตะวันออกกลางเอาแบบคิดง่ายๆครับหลายสิบล้านปอนด์มีแน่นอน แต่คอสตาก็เป็นคนแบบนี้ครับเขาไม่เคยคิดถึงในเรื่องของอนาคต หรืออาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าคอสตาเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับเขาไม่ได้กังวลในเรื่องของอนาคตมากมาย หรือมันจะมีนู่นนี้นั่นเข้ามาเป็นเม็ดเงินมากมายมหาศาลแต่ทำตามหัวใจเรียกร้องครับถ้าเขาสบายใจในการอยู่กับที่ไหนเขาจะกลับไปอยู่ที่นั่นครับนั่นคือเหตุผลแบบเรียบง่ายมากครับในการไปอยู่แอตเลติโกมาดริดอีกครั้งหนึ่งเขาสัมภาษณ์ถึงตอนนั้นครับว่ารู้ครับว่ามันมีข้อเสนอมากมายเข้ามา แต่ถ้าไม่ใช่แอตมาดริดผมก็คงไม่เตะบอลอีกแล้วผมคงอยากจะกลับไปอยู่ที่บราซิลอยู่กับครอบครัว เพราะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุด ก็คือครอบครัว และก็สโมสรแอตมาดริดไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจครับถ้าคุณแน่วแน่กับความคิดของตัวเองมากพอ และคอสตาก็เป็นแบบนั้นครับมันก็กลับมาที่คำถามเดิมครับบางครั้งเขาอาจจะเป็นดาวซัลโวที่โดดเด่นกว่านี้ มีชื่อเสียงมากกว่านี้ ได้รับรางวัลอะไรมากกว่านี้ครับถ้าเขาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง ปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเอง และแน่นอนครับอาจจะทำเงินได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่คอสตาบอกว่าปัจจุบันดีที่สุดครับไอ้เรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องไกลตัวมาก เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งมันยังมาไม่ถึงครับ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังในตัวเองแต่อย่างใดครับแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ต่อให้คนอื่นจะมองว่ามันดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ อันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นครับเขาก็แค่ใช้ชีวิตทุกวันหลังจากนั้นอย่างมีความสุขแบบฉบับด้วยแนวคิดวิธีการและก็ ลักษณะนิสัยของตัวเองแบบนี้ครับนี่แหละครับดิเอโก้ คอสตาครับสาวกสิงห์บลูนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากสำหรับแฟนๆเชลซีนะครับสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมฟุตบอลจากทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับแวะเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจสิงห์ World of Football ได้เลยนะครับซึ่งมีสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักของสโมสรฟุตบอลเชลซีอย่างเป็นทางการนะครับสาวกสิงห์บลูห้ามพลาดเลยนะครับแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนได้ครับที่แฟนเพจสิงห์ World of Football นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับช่องของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับนอกจากช่องทาง YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok นะครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast ครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ